สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ โกเนต้านะโกเนต้า เนโอเนต้าทหารเสือนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อชอบมากนะ เพราะว่า มันคือลูกเล่นเหมือนโกพาลาดินที่เป็น force แล้วก็ unit น่ารักนะ unit เป็นทหารเสือนะเป็น เป็นเหมือนกับอัศวินอังกฤษ อ่ากุหลาบแวร์ซาย blah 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 นะฮะก็ ก็อย่างที่เห็นนะก็จะเป็นตัวใหม่นะครับกับ skill ใหม่ที่คุณพ่อเล่นแล้วเออ อย่างนี้ดีของดีนะฮะกับเนโอเนกตานั่นเองก็มาดูกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อความคงธีมนะตัวเริ่มเขามีตัวเริ่มทหารเสือมาให้ก็ใส่ตัวเริ่มทหารเสือไปนั่นเอง เริ่มหลังเอ้ยเลยทับจั่วเริ่มหลังได้ quick shield เนาะ จะบอกว่าเริ่มหลังได้จั่วอีกแล้ว อืม Vanguard นะครับตัวยืน van ซึ่งมันมีมันสามารถยืนใครก็ได้เลยแต่ว่าถ้ายืนตัวนี้จะดีๆหน่อยตรงที่ ทหารเสือแห่งดอกพลับพลึงแดงเวร่า Active Van Active Vanguard once per turn counter blast หนึ่ง retire rear guard เราสองใบ เอา unit ใช่ไหมท่านบอกให้เอา unit ใช่ไหมเลือกการ์ดจาก drop สองใบกลับใต้หมายความว่าไงหมายความคุณสามารถเลือกได้ทั้ง trigger และ normal unit กลับใต้กอง เปิด top deck ห้าใบ call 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 ไม่เกินสองใบจากในนั้นลงสนามถ้าการ์ดที่ call ทั้งสองใบเป็นทหารเสือ Vanguard บวกหนึ่ง drive โคตรง่ายโคตรดีโคตรเก่งนะฮะได้เก็บของสามารถเก็บคิคิคิฮิวฮิวฮิวหรือเก็บ normal unit สองใบก็ได้แล้วเปิดห้า call สอง call อะไรก็ได้สองใบนะแต่ถ้าทั้งสองใบที่ call เป็นทหารเสือ Vanguard บวก Vanguard บวกหนึ่ง drive อีก skill หนึ่ง continue rear continue Vanguard นะครับถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าแล้วเรามีซาอุนหรือคูเจียนมันเนี่ยอยู่ในแถวหน้า rear guard ทั้งหมดจะได้พลังจาก trigger ที่ Vanguard ได้ด้วยหมายความว่า draw trigger ครับออพลังทั้งบอร์ด เหมือนกับอาชาที่โทเค็นอาชาได้ด้วยอะแต่ว่ามันจะไม่ได้สมมติว่าได้คีคี van แต่พลัง all board นั่นเอง rear จะไม่ได้คีจะได้แค่หมื่นแต่ไม่ได้คี โคตรเก่งนะเก่งมาก ใส่สี่นะฮะ อีกสี่ใบคุณพ่อใส่เป็นคู่เจียนเก่าเนาะก็จะใส่เป็น อ่าทหารเสือแห่งดอกโบตัน มันติน่า active Vanguard once per turn soul blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบเปิดห้า call หนึ่งแต่ว่า skill ที่ใช้ของมันคือ skill ล่าง Continue rear guard ถ้าน้องเนี่ยโดดมาจากกอง บวก ห้าพัน บวกคิ ซับกับเยนี่ชัดๆนะฮะก็ โดดมาเป็นคนนี้คนนี้โดดมาบนช่อง force ก็ได้ มันจะตีออกคนเดียวไม่มี boost ที่ ยี่สิบแปด สองคิแต่ถ้าแถวหน้าอีกใบหนึ่งเป็นคู่เจี้ยน แล้ว trigger สาม drive ออก ฮิวฮิวฮิวคิแล้วแต่ ยายนี่ในอยู่ช่องแอคในช่อง force มันจะยิ่งบวกไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสองคลิที่แรงมากๆนั่นเอง สุดท้ายอีกใบหนึ่งมันใส่เป็นอะไรก็ได้เป็นใบฟรีคุณพ่อเลยใส่เป็น ใส่เป็นเซซิเลีย เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะใส่เป็นเซซิเลียสี่อยู่ดีก็อ่ะเซซิเลียละกันเผื่อฉุกเฉินลง van ได้ แต่มันสำคัญที่สุดคืออะไร คือติดทหารเสือ แน่นอนทุกอย่างทำให้ยายคนเนี้ย มันสามารถเปิดห้า call ทหารเสือให้ได้สองใบให้ได้มากที่สุดนั่นเองก็ main deck ทั้งหมดจะเป็นทหารเสือทั้งหมด แล้ว deck นี้คุณพ่อไม่ได้ใส่เปิดห้าหาสามเพราะฉะนั้น เกรดสามเลยเยอะเก้าใบนั่นเองนะครับก็เซซิเลียเนาะ active Vanguard once per turn counter blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด top deck ห้าใบ call ไม่เกินสองใบ ถ้าใน soul มีเกรดสาม call สามใบแทนสองแล้วก็แถวหน้าทั้งหมดสามตัวบวกหมื่นด้วย เก่งนะ มันยังเก่งอยู่นะ มันสามารถ เปลี่ยน van เป็นตัวนี้ได้แบบฉุกเฉินคุณ ride เป็นคนนี้เป็น van แรกแล้วคุณสามารถเปลี่ยนเป็นเซซิเลียได้ เซซิเลียมีเกรดสามใน soul แถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็โดดมาเป็นคนนี้ข้างๆได้คุณก็บวกหมื่นบวกสองหมื่นไอ้บวกหมื่นบวกสองคีอะ เวร่านะฮะเวร่า ไม่ใช่เวร่าเดี๋ยวซาอุน หนึ่งหมื่นชีวพันธ์ auto เมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear นะฮะ จากมือไหมไม่จากไหนก็ได้ ถ้า vanguard ถือทหารเสือ soul blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด deck สามใบ call การ์ดไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear ถ้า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 ที่เหลือเรียงใต้ ถ้าการ์ดถ้าเรา call trigger ซาอุนสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อให้ trigger นั้นเกิดผลหมายความว่า skill ครับ soul blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด deck สามใบ call หนึ่งใบ สมมติ call เป็นคีไว้ข้างหลังซาอุนบอกว่า call เป็น trigger counter blast หนึ่งคี van พลังข้าง หรือคีพลังข้าง หรือคีพลัง van ก็ได้ แต่ว่าเสียหนึ่งบาท ก็ไม่ได้แย่นะ เกรดสองอีกใบหนึ่งก็จะเป็นตัวเปิด call อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดอกลิลลี่ขาวเนาะ ทัวเร่หนึ่งหมื่นชีวพันธ์ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด deck สามใบ call ทหารเสือ call การ์ด จะบอกว่า call การ์ดสองใบที่เป็นทหารเสือ อ่า แปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งก็คือ counter blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด top deck สามใบ call อะไรก็ได้หนึ่งตัว แต่ถ้าเรา call ทหารเสือ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง แปลไทยเป็นไทยรอบสาม counter blast หนึ่ง retire rear หนึ่งใบ เปิด top deck สองใบ เราสามารถ call ทหารเสือสองใบได้ แต่ถ้าเราจะ call unit ที่ไม่ติดทหารเสือจะ call ได้แค่หนึ่งใบ ก็คือเปิดเปิดสาม call ทหารเสือได้สองแต่ถ้าไม่มีทหารเสือเลย สามารถ call ได้ใบเดียว เออ มันสามารถไปใส่ได้อื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่ทหารเสือสามารถ call ได้สองตัวฟรีๆ blast หนึ่งกินหนึ่ง call สองเออ ไม่ฟรี อีกใบหนึ่งคุณพ่อใส่เป็นแน่นอนไม่รู้จะใส่อะไรทหารเสือใส่เป็นซินเวีย เพราะว่าง่ายง่ายมาก auto van rear เมื่อลงสนามได้ plant token หนึ่งใบ plant token เนี่ยจะให้พวกเนี้ยกิน พวกเนี้ยกินได้ เพราะว่าสองคนเนี้ยในภาคเนี้ยมันไม่ได้บอกว่ากินทหารเสือ มันกินอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นกินโทเค็นได้นั่นเองซินซินเวียเลยง่ายและเก่ง เกรดหนึ่งใส่เป็นทหารเสือลูสใบใหม่นะครับ เป็นตัวช่วยหงาย dam ดีมาก ทหารเสือตอนเนี้ยอยากได้ตัวหงาย dam ที่สุดแล้วนั่นเองก็แปดพันชิวหมื่น auto เมื่อลงช่อง van ได้ plant token หนึ่งใบ แต่ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ plant token สองใบแทน อีก skill หนึ่ง auto rear guard ถ้าอ่าเมื่อ unit นี้หรือ unit อื่นลงสนามจากกอง retire ตัวมันและหงายหนึ่ง dam เป็นตัวช่วยหงาย dam ได้นั่นเอง อีกตัวหนึ่งคุณพ่อใส่เป็นเยนี่ มิลูกะอันจริงๆไม่อยากใส่มิลูกะใส่เป็น มันมีทหารเสืออีกใบหนึ่งที่ที่ใส่ได้ แต่ว่ามิลูกะมันได้โทเค็นก็ใส่เผื่อๆไว้เผื่อได้โทเค็นก็ได้ ก็แปดพันชิวหมื่น auto van rear ไม่ลงสนาม soul blast หนึ่ง call plant token ลงหัวน้อง อีก skill หนึ่งเมื่อ rear guard ใบอื่นลงหัวน้องจากความสามารถไหมไม่ แค่ลงมาบนหัวน้องน้องบวกสามพัน stack ได้ ก็คุณสามารถลงน้องครับ soul blast หนึ่งลงโทเค็นน้องบวกสามพันแล้วก็เอา van หรือเอา rear เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามที่กินโทเค็นแล้วลงเป็นตัวอื่นมาบวกอีกสามพันและสมมติลงเป็นรูทรูทบอกว่า retire ตัวเองหงาย dam หนึ่งแล้วคุณไปลากมือหนึ่งใบมา ลากมือหนึ่งใบเป็นรูทอีกทีหนึ่งไอ้นี่บวกอีกสามพันนะ stack ได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงใช้ง่ายๆนะถึงแม้ว่าจะไม่เรียกโทเค็นมันก็ยังเป็น stack พลังในแถวหลังได้ดีอยู่ดีนั่นเอง ตอนนี้เรามีการเก็บการ์ดกับกองแล้วเพราะฉะนั้นไอเนี่ยกัสโทเน่เนี่ยมันเลยมีโอกาสวนของได้เมื่อต้นเกม ต้นเกมเราอาจจะไม่มี trigger ในหลุมเราจะมีแค่กัสโทเน่ที่เรามากาดทิ้งเพราะอยู่บนมือมันไม่มีอะไร มันไม่มีประโยชน์ คุณก็มากาดทิ้งแล้วคุณก็เอาเวล่ามาเก็บกัสโทเน่กลับ แล้วคุณอาจจะเปิดคอได้อีก เพราะว่า skill ของกัสโทเน่มี skill เดียวคือ continue rear guard ใน turn นี้ถ้า unit นี้ลงจากกองบวกหมื่นแค่นั้นเอง trigger ใส่เป็น heal แน่นอนว่า heal ใส่เป็น heal ใหม่กันตายนะครับ อืมจะใส่เป็น heal ทานเสือก็ได้นะ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าใส่ heal ใหม่ค่อนข้างช่วยกว่า แล้วก็ draw พี จี สี่ใบ แล้วก็ cri แปดนะฮะ deck นี้อัด cri ไปเลย เพราะว่า Vanguard เช็คสาม drive นั่นเองก็คิคิคิ คิคิฮิว ขอสอง drive คิฮิวฮิวคิคิคิก็ได้ อ่ะ Perfect Life ของ deck นี้ค่อนข้างจะดีตรงที่มีสองตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูทกับ กับกับยายนี่มิลุกะ ก็ถ้าเราถ้าเราเลือกได้มีทั้งสองใบบนมือ ก็อยู่ที่ว่าคู่แข่งเป็นเกรดอะไร ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าคุณก็เป็นไอคนนี้ไปเลย แล้วก็ คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ plant token สองใบครับ แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดศูนย์คุณก็เอามิลุกะ soul blast หนึ่ง call ตูด ก็แล้วแต่ชอบ เป็นรูท อืม อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้ก็ดีหน่อยตรงที่ turn หน้าไอ้นี่หรืออย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าถ้าเราอ๋อเริ่มหลังนี่นั่นอย่างนี้สิถ้าเราเริ่มหลังตี แล้วก็หมื่นหนึ่ง แล้วก็เข้า turn ใหม่ stand จั่วครับ ข้อดีของ deck นี้อีกอย่างหนึ่งคือขึ้น van เกรดสองสามารถขึ้นได้ทุกตัวเลย เรียกได้ว่า Ultimate Perfect Life ทั้งตัวนะฮะ ก็ ถ้าเรา call เป็นคนนี้คุณก็ได้ โทเค็นอีกใบหนึ่ง ถ้าคุณ call เป็นสองคนนี้ คุณก็จะได้การกินกิน board call อ่ะสมมติว่าเป็น เป็นเป็นทัวเล่ counter blast หนึ่ง retire หนึ่งใบครับ เปิด deck สองเปิด deck สามใบ call ทหารเสือได้สองคน อย่างเงี้ยคุณก็ คุณก็เก่งแล้ว skill มาจาก skill ลงสนามได้ plant token ไอ้นี่ลงสนามจากกองบวกหมื่น หมื่นแปดไอ้ van ก่อนก็ได้หมื่นห้า หมื่นแปดหมื่นห้า แค่เนี้ยอะไรไม่เก่ง ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นสามครับ เวล่า skill กินหนึ่งใบ คราวนี้อยู่ที่บอร์ดคุณแล้ว อยู่ที่หลุมไม่ใช่อยู่ที่บอร์ด ถ้าหลุมคุณไม่มีถึงสองใบ คุณพ่อแนะนำว่าให้กินไอเนี่ยไปหนึ่งใบ แล้วก็เปิด แล้วก็เก็บหลุมสอง สมมติว่ามี trigger สักหนึ่งใบที่คุณกัดกาดไปใน turn ที่แล้ว หรือไอ้เกตหนึ่งเกตศูนย์ที่ถอด soul ไปก็แล้วแต่หรือมีคีที่กาดไปที่แล้วที่แล้วหนึ่งใบก็เก็บสอง เปิดห้า call สอง ถ้าเก่งหน่อยก็อาจจะได้ call สองสองตัวนี้ เก่งๆหน่อย หรือให้เก่งจริงๆเลย เก่งจริงเลยนะคุณพ่อก็จะเป็นอย่างนี้ โคตรอันนี้คือโคตรเก่งอ๋อฟอร์สลืมฟอร์สฟอร์สข้าง ฟอร์สแนะนำว่าให้ลงข้างที่มียายมัลติน่าลงอ่ะ คุณคิดว่ามัลติน่าลงข้างไหนคุณเอาฟอร์สลงข้างนั้นอ่ะ Vanguard เห็นคนนี้ในสนามแถวหน้า skill เกิดแล้วก็คนเนี้ยสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อที่จะกินโทเค็นต่อได้นะ กินโทเค็นต่อแล้วเปิด call ได้นะ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะว่าจะทำหรือเปล่า ถ้าทำก็ทำได้ก็ทำก็ทำไป soul blast หนึ่ง กินโทเค็นอาจจะกินตูดตัวเองก็ได้เผื่อเปิดสาม call เป็น call เป็น ตัวที่อย่างนี้ หรือตัวอย่างนี้ หรืออย่างนี้ ก็ได้ อาจจะเปิดแบบรีดกองอยากรีดกองครับ เปิดเป็นคนนี้อ่ะเก่งเลย เก่งขึ้นมาทันทีบวกหมื่น แล้วก็ท่านี้อาจจะลงมาช่วยตีซะหนึ่งข้างมาช่วย boost เพราะว่าตอนนี้เรามีสองคนนี้อยู่แถวหน้า Vanguard ได้ trigger แถวทั้งหมด unit ทั้งหมดเราจะบวกหมื่นหมดเพราะฉะนั้น มันจะเป็นท่าเหลี่ยมๆได้โดยอย่างนี้ สิบห้าครับสาม drive สาม drive ปุ๊บ trigger all board หนึ่งลูกสองลูก เท่ากับว่าเขาตะกาด Vanguard เนี่ย เขาจะต้องการ์ดจากที่จะการ์ดสมมติว่าอ่าตีสิบแปดครับ สิบแปดเขาให้มา สองหมื่นสองหมื่นห้าสามให้มาสามหมื่นมันจะกลายเป็นสี่สิบสามสี่สิบสาม trigger ลูกหนึ่งจะเป็น อ่าหมื่นแปดสองหมื่นแปดสามหมื่นแปด trigger สาม drive แต่ว่า trigger all board ครับ มันก็จะเหมือนกับ Hexa Off ตรงที่ การ์ดหนึ่งหมื่น trigger ลูกหนึ่ง van กับ rear มันจะกลายเป็นจากที่จะได้ยี่สิบแปดเป็นจะกลายเป็นสามสิบแปด แล้ว trigger สองลูกมันจะกลายเป็น จากที่จะเป็นสามสิบแปดมันจะกลายเป็นห้าสิบแปดถ้าเกิดว่าอ๋อขอ van สอง drive ครับแต่เขาบอกว่าสอง drive จากไหน จากการ์ดสามหมื่น เราเช็คสาม drive แล้วเรามีตัว boost trigger all board เหมือนกับเหมือนกันกับ Hexa Off เลย ถ้าเข้าใจ Hexa Off ไอ้นี่ก็เหมือนกันก็สอง drive เจอ trigger ลูกเดียวก็สอง drive แล้ว เขาการ์ด สอง drive ของไอ้นี่คือเท่าไหร่ยี่สิบสิบแปดยี่สิบแปดสามสิบแปดเขาให้มาสามสิบแปดบอกสอง drive เข้า trigger ลูกเดียวก็สอง drive ก็เท่ากับว่าเข้าแล้วนั่นเอง trigger ต่อไปก็ทั้งบอร์ดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วก็ยายนี่โดดมาจากกองบวกห้าพันบวกคีนะอย่าลืม สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นข้างที่แรงนะฮะข้างที่แรงข้างที่แวนให้ แค่นี้เลย นั่นเองก็ ประมาณนี้เนาะอันนี้จริงอาจจะให้ไอ้กัตทานี่มันอยู่ตรงนี้ก็ได้มันจะได้บอร์ดข้างนี้มันจะได้เป็นบอร์ดที่แรงๆไปเลยนั่นเอง ก็ ลูกเล่นมีอยู่แค่นี้เลยที่เหลืออยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนแวนเป็นตัวอื่นไหม แล้วก็พยายามเปิดวนหาของเปิดวนหา หายายเวล่าและข้อดีของ deck นี้คือแวนมันสามารถ เก็บหลุมได้ คุณก็วนไอเนี่ยซาอุนเข้ากองไปแล้วก็มันสับด้วยนะ Vanguard เปิดห้า call แล้วสับด้วยนะคุณก็อาจจะ call เป็น เป็นยายยายเนี่ย ยาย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 โทเล่เนี่ย โดย call เป็นโทเล่กับอะไรก็ได้มานะหนึ่งตัวอย่างเงี้ย แล้วมันจะสับกอง Vanguard จะสับกองก่อนแล้วคุณก็สามารถใช้ skill โทเล่กินสมมตินี่ลงมาถอด soul เรียก token โทเล่ counter blast หนึ่งกิน แล้วมันมันสับกองแล้วไงคุณสามารถที่จะอาจจะโดดเป็นยายคนนี้ คู่กับยายคนนี้มาก็ได้หรือคู่มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ เออพยายามให้ตูด van มี unit อยู่ อ่า ต้องบอกว่าพยายามถ้ามีคู่นี้ในสนามปุ๊บ พยายามให้บอร์ดเต็ม จะเป็นโทเค็นจะเป็นอะไรก็ได้ ให้บอร์ดเต็ม เพราะมันจะแรง มันจะเป็น deck สาม wave ที่แรงเหมือนกับเนโอเนกต้าเอ้ย เหมือนกับ เหมือนกับออราเคิลเออ เพราะเช็คสามไดไง แล้วก็ทุกอย่าง all board มันก็จะ มันจะไม่ได้คีเหมือนกับ เหมือนกับอาชา แต่ว่ามันได้ความแรงที่รีดกองได้ อาชามันไม่รีดกองขนาดนี้นะ อันนี้มันรีดกองมากเลยนะ ถึงแม้จะบอกมันเก็บคุณก็เก็บ normal คุณก็เก็บคีดิ ถ้าคุณอยากเก็บ normal คุณก็เก็บคีกับใต้กองไปก็ได้ นั่นเองนะฮะเขาว่าอย่าลืมว่าเก็บกับใต้กองเปิดห้าคอสองแล้วมันสับกองนะ ที่เหลือกลับสับนะฮะ ไม่ได้เรียงใต้นะ เวล่าไม่ได้เรียงใต้นะ เวล่ากลับสับนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ละกันกับทหารเสือเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อคิดว่าเออสนุกเก่งและสนุกดีนั่นเองนะครับ ไว้ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือ ไม่เจอคู่เจน บอร์ดมันจะบอร์ดเราจะเบา แล้วก็อ่าอีกข้อหนึ่งคือ ไม่เจอคู่เจียนกับ wave มีแค่สาม wave wave มันน้อยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้กับทหารเสือเนาะไว้เจอกันใหม่ทีนึงพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้ไม่มีเนาะน่าเจออีกหนึ่งวันจันทร์เลย ไว้เจอกันวันจันทร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ